โอ้
ของใครนาฬิกาของใครครับ
ของ
อืม
ของของป้า ค่ะของป้าค่ะ เอาไว้ใช้ป้า
เอาอย่าไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเอาออกมาก่อน
ตัวใหญ่อ่ะ
มาเอามาใส่ เดี๋ยวพ่อเอาไปใส่ของตา
ฮะ แม่นี่ตัวใหญ่อ่ะ แม่จ๋า
อืม
นี่ตัวใหญ่อ่ะ
อืมนาฬิกาของตานะคะ
โอ๊ย
นาฬิกาของตา
แม่สอนใครอ่ะ
คุณแม่ซื้อให้ตาช่วง
แม่ ดูสอนใครอ่ะ
ช่วงวันพ่อ
แม่จ๋า
ธันวาเดือนธันวา
ดู แม่จ๋าดู สอนใครอ่ะ
วันพ่อเออวันที่ห้าธันวา
ไม่สอนใครยังอ่ะ
ช่วงประมาณ
อันนี้นะ
ใกล้จะหกโมงหรือหกโมงเย็นนี่แหละค่ะทุกคน แล้ว ตาก็เสียวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ให้พี่
มกราพร้อมเดี๋ยวพัง
ไอ
ก็คือได้ใส่แค่
ยู
ยี่สิบ เออใส่แค่เดือนกว่าเอง
แม่ไม่ ไม่อยู่ที่เกิด
นี่ รับประกันปีหนึ่ง กล่องอยู่ครบ
อืมอืม
กล่องแล้วก็ใบรับประกัน
ไอ
ใบเสร็จอะไรอยู่ในนี้หมดเลย
ที่
เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดู
เอ ทำเอาให้ตัว เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่นะคะ อ่ะเอาใบเสร็จมาให้ดูสิ เดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวตก นี่นะคะ ซื้อห้าธันวา
อืม
เสียวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่อยากให้ยุงจ๋าพร้อมอ่ะ
ทุกคนยังใหม่สวยขนาดวางไว้เฉย ยังไม่ตายเลยทุกคนเนี่ย
ฮอ วาวาหอ
อย่างดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบรับประกันให้พี่เขาดูก่อน
เดี๋ยว
ใบรับประกันพร้อมระวังตกครับ
อืม
นี่ รับประกันหนึ่งปี
ไม่เจอเสียงอะไรอ่ะ
อันนี้ใบเสร็จนะคะทุกคนใบเสร็จ นี่ใบเสร็จนะคะ
ผู้ช่วยดาวอ่ะ
อันนี้รับประกันใบรับประกัน
แม่ เอานี่ออก
อันนี้คู่มือ
เอานี่ออกด้วย
อันนี้ที่ตัดที่ตัดเส้นไงลูก
เอาออกด้วย
ตัดให้เข้ากับข้อมือ
หน่อยเถอะด้วยเอาจ่ายด้วย
นี่ค่ะใบรับประกันหนึ่งปี
ไม่เอาออกให้หน่อยอ่ะ ไม่เอาออกให้หน่อย อันนี้
นี่ไม่เล่นหรอก เอาออกไม่ได้ กล่องอะไรครบหมดเลย ใหม่กริบ
แม่เจ็บไว้อ่ะ
อ่าเก็บไว้ ต้องเอาใส่นี้ลูก เอาใส่หมอน
เอาใส่อันนี้ก่อน
สวยมาก เลอค่ามาก
เออบาบาฮา บาบาฮา
ต้องเอาหมอนใส่ด้วยครับ
บาบาฮา
เอาใส่กับหมอน
บาบาฮา
อืม ท่องด้วยเหรอ สวดมนต์ด้วยเหรอลูก
อืม
สวดมนต์ให้ตาด้วย
เอ๊ะ
อืม อ่ะแล้วหมอนล่ะ รักตา รักตาจัง รักตาจังเลย รักยังรักตาและคิดถึงตาเหมือนเดิมนะครับ
แม่ให้ป้าตัว
ใส่ผิดทางแล้วลูก
ป้าให้ป้าตัว